อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กเข้าสู่ช่วงสนทนาในรายการเจ๊านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า ถ้าเกิดติดตามค่าคุณภาพอากาศในช่วงนี้ก็จะหันนะเจ้าว่า PM 2.5 ตังภาคเหนือเนี่ย โอ้ ก้าสูงขนาดเลยนะเจ้าก้า AQI ก็สูงตวย
แม่นเจ้า
เฮาจะมีวิธีการป้องกันตั๋วเก่าอย่างใดในสถานการณ์จะอี้ วันนี้จะได้อู้จ๋านะเจ้า กับคุณหมอสุรเชษฐ์ อรุโณทองนะเจ้า รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคตี้ 1 จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณหมอเจ้า
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊านี้ที่ภาคเหนือ
ครับ
ปะคุณหมอมันนะเจ้า ตั้งแต่โควิดมาแล้วเนาะ
โควิดครับ
นะเจ้า ทุกๆ ช่วงเวลาเรื่องสุขภาพร่างกายนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เรื่องจำเป็นนะเจ้า
ครับ
ก่อนที่จะอู้ถึงเรื่องของการป้องกันตั๋ว อยากให้คุณหมอได้อธิบายให้กับปี้น้องจาวบ้าน
ครับ
อย่างเฮาๆ เนี่ยเข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับ PM 2.5 หน่อยเจ้า ว่ามันคืออะหยัง แล้วมันมีความอันตรายอย่างใดถึงต้องระแวดระวังกันในเรื่องนี้เจ้า
ครับ ก็คือว่า PM 2.5 เนาะ ก็คืออนุภาคฝุ่นเล็กๆ นะครับ ตามองไม่เห็นเนาะ 2.5 คำว่า 2.5 นี่คือ 2.5 ไมครอนนะครับเนาะ
ไมครอน
ไมครอนก็คือว่าอะไรว่า 1 เมตรเนาะ สมมติ 1 เมตร
เมตรหนึ่ง นี่
แบ่งเป็นล้านส่วนเลยนะ
เจ้า
ถี่ขนาดนั้นล้านส่วนนะครับ
ล้านส่วนใน 1 เมตร
หรือว่า 1 มิลก็ได้ 1 มิลนี่แบ่งเป็นพันส่วน
โอ้
1 มิลเล็กๆ นี่เนาะ
เจ้า
แบ่งเป็นพันส่วนนี่เรียกว่าตามองไม่เห็นนะครับเนาะ อันนี้คือ 1 ไมครอนนะครับ แต่ 2.5 ก็คือมากกว่านั้นแถมน้อย <laughs> ครับ เล็กมากนะครับเนาะ ซึ่งฝุ่นเนี่ยเวลามันสูดเข้าไปเนาะ ปกติถ้าฝุ่นขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีขนจมูกเนาะ มันก็จะเข้าไป มันก็จะถูกกรองด้วยขนจมูก
เจ้า
ถูกกรองด้วย เวลาหลอดลมเราก็จะมีพวกขนอะไรพวกนี้ครับ โบกพัดกันไว้ ซึ่งถ้ามันเล็กมากๆ เนี่ยมันจะทะลุทะลวงเข้าไปถึงถุงลมปอดนะครับ ถ้าเล็กมากๆ เนี่ยมันเข้าไปในเลือดได้เลย
อั้น
ครับ เล็ก ถ้ามันเล็กมากนะครับเนาะ
เจ้า ไอ้ PM 2.5 หรือฝุ่นละอองตี้มันน้อยๆ เนี่ย มันมีมาเมินหรือยังเจ้าคุณหมอเจ้า ตังบ้านเฮา
จริงๆ แล้วเท่าที่เริ่มมีข้อมูล เริ่มศึกษากันมาเนี่ยก็สัก 20-30 ปีเนาะ
เจ้า
แต่เนื่องจากว่าด้วยว่าผมตอนเด็กๆ เนี่ยเราก็ไม่รู้สึกเนาะ ตอนเด็กๆ นี่เรียกว่าผมก็เกิดเชียงใหม่นะครับเนาะ
เจ้า
เกิดโฮงยาสวนดอกเนี่ย แล้วก็โตมา <laughs> ที่คนเชียงใหม่เนี่ย ก็ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่ามาหลังๆ เนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องความที่ว่า PM 2.5 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเนาะ
เจ้า
ถ้าเป็นในภาคเหนือเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการเผาไม่ว่าจะเป็นเผาทางเกษตร หรือว่าเผาป่านะครับ ส่วนน้อยจะเป็นจากการเผาไหม้เครื่องยนต์ดีเซลที่ หรือว่าจากรถยนต์อะไรพวกนี้ครับ โรงงานต่างๆ ครับ แต่คราวนี้ภาคกรุงเทพนี่คนละอย่างเนาะ กรุงเทพก็ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเผาเครื่องจักรนะครับ รถยนต์อะไรพวกนี้ แต่ว่าภาคเหนือ
โรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ จะเห็นว่าตอนนี้กรุงเทพก็มีปัญหาถูกไหมฮะ
เจ้า
เชียงใหม่ก็มีปัญหา ภาคเหนือก็เพราะว่าเรามีเรื่องของการเผา ครับคราวนี้องค์ประกอบมันจะต่างกันนะครับของเราก็จะเป็นองค์ประกอบที่เวลาอาจารย์ทางไม่ว่าจะมชหรือต่างๆเนี่ยเขาก็ดูว่าเอ๊ะมันมีเหตุมาจากอะไรปรากฏว่าเหตุของภาคเราเนี่ยมันเกิดจากการเผา เขาเรียกว่าวัสดุธรรมชาติเนาะพวกป่าไม้พวก
เจ้า
อะไรนะ <laughs> พวก
เศษใบไม้
เศษใบไม้
อะหยัง
ข้าวโพดหรืออะไรพวกนี้ครับวัสดุทางการเกษตร
อ๋อทั้ง อ๋อพืชผลทางการเกษตรที่มันจะต้องกำจัดหลังจากที่เก็บผลผลิตไปแล้วอ๋อ
ครับ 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 แล้วคราวนี้พอเป็นฝุ่นเล็กๆเนี่ยแล้วก็ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวิถีชีวิตเรา คนมากขึ้นเนาะหมายถึงว่าสมัยก่อนคนอาจจะน้อยนะครับ
เจ้า
คนมากขึ้นรถยนต์มากขึ้นแล้วก็ต้องการพื้นที่การเกษตรมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีการแบบเพาะปลูกแบบเชิงแมสเนาะเชิงแบบเยอะๆนะครับเนาะ
เจ้า
แต่สมัยก่อนนั้นเราอาจจะเป็นใช้หลัวหุงข้าวเป็นบ้านใครบ้านมันอยู่ห่างๆมันลมพัดพา
อืม
<laughs> มันก็อาจจะเจือจางไปเนาะแต่คราวนี้คนอยู่เป็นล้านคนล้านกว่าคนเชียงใหม่นี่ล้าน
เจ้า
1.8 ล้านคนอันนี้เฉพาะที่มี
ชื่อในทะเบียนบ้าน
บัตรประชาชนนะแล้วมีประชากรแฝงอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนาะครับ
เจ้าอื
ก็
ม
เวลาทำเกษตรก็ทำแบบเยอะๆทำทั้งภูเขาอะไรเงี้ยครับเวลากำจัด พวกเศษ ทั้งหลายเนาะที่เหลือจากการ
พืชผลทางการเกษตรเจ้า
ครับ ก็เยอะมากมันก็เป็นฝุ่นปริมาณมากครับ
อืม อันนี้ก็คือแต่ละตีนั้นจะมีปัจจัยหรือว่ามีต้นเหตุของการเกิดฝุ่นละออง
ครับ
PM 2.5เนี่ยต่างกัน
ครับ
ทางเหนือนี่เหมือนกันนะเจ้าถ้า
ครับ
ละปูนลำปางเชียงราย
ไปจังหวัดภาคเหนือนี่เขาวิเคราะห์แล้วว่าเป็นการเกษตรกับการเผาป่า
อืม เจ้า
ครับ
มันมักจะเกิดในช่วงใดเจ้าคุณหมอ
อืม ครับก็คือช่วงที่ประมาณช่วงนี้แหละก็คือช่วงที่ลมสงบนิ่งๆ ครับถ้าช่วงหนาวจริงจัดๆจริงๆก็จะเห็นว่าลมมันพัดเนาะ
อื
มันก็ไม่ได้ไม่มีฝุ่นเท่าไหร่นะครับ
ม เจ้า
หน้าฝนก็ไม่มีถูกไหมฮะ ปกติแล้วทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมักจะประมาณเนี่ย ปลายกุมภาจริงๆก็ต้นกุมภาก็เริ่มละจนกระทั่งถึงสงกรานต์ครับ
เจ้า
หรืออาจจะหลังสงกรานต์หน่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
พอเริ่มมีฝนแล้วก็เริ่มซาครับ
เจ้า
ครับ
อย่างที่คุณหมอจะอู้นั่นนะคือ
แต่ปี แม่น
ครับ
ถ้าเกิดอยู่เจียงใหม่ตั้งแต่ละเอกละอ่อนตั้งแต่มาน้อยก็จะฮู้ว่าช่วงเนี้ย
ครับ ครับ
สมัยแต่ก่อนเฮาบ่ฮู้มันคือฝุ่นหมอกควันอะไรอย่างจะ
เป็นปัญหาเนาะ
อืมเจ้า
ใดแต่เฮาฮู้แล้วว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะ
<laughs> ครับ ครับ
หนาวต่อเข้าหน้าร้อนเนี่ย
ครับ
เฮาก็จั่งเผา
ครับเผาขี้เยื่อเผา
ใบไม้เผาขี้เหงื่อกัน
ครับ
ใจสลัดกวาดแซะๆๆๆแล้วก็จุดไฟเผาไว้นะ
ครับ
สมัยก่อนเป็นจั่งแต่บัดเดี๋ยวนี้เฮาก็รณรงค์กันเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ ครับ
เจ้า
ครับ
แต่ปีนี้รู้สึกว่าฝุ่นควันมาเวยกว่าปี
มาเวย
อ
ก่อนๆอีกนะคะ
แม่นครับ
ืม
แม่นแต่ถามว่าถ้า
ครับ อืม
ฝุ่น PM 2.5 เอจะมีผลกระทบต่อร่างกายเราจะได้พ่องแล้วก็ส่งผลระยะยาวจะได้พ่องเจ้า
ครับ อันนี้เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับเนาะ ซึ่ง สาเหตุก็ว่าไปแล้วว่าแตกต่างกัน พื้นอาจจะเป็นทางถ้าเป็นประเทศที่เจริญอาจจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเนาะประเทศ
เจ้า
ที่เกษตรก็เป็น แบบเราเนาะ
อื
คราวนี้ก็คือมีผลอย่างไรนะครับฝุ่นเล็กๆเนี่ย
ม
เวลามันเข้าไปเนาะก็มันสูดเข้าไปปุ๊บมันทะลุไปเข้าปอดเลยเนาะ
ที่คุณหมอบอกแต่
มันทะลุเข้าไปในเส้นเลือดเลย
เจ้า
มันทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดแล้วก็ร่างกายนะครับ คราวนี้มันมีผลอะไรบ้าง มีผลต่อหลอดเลือดสมอง
เจ้า
นะครับ ต่อหลอดเลือดหัวใจ
เจ้า
นะครับเนาะ คนที่เป็นหลอด โรคปอดอยู่แล้ว เช่นถุงลมอุดกั้นเรื้อรัง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยก็หรือว่าโรคหอบหืด
เจ้า
เวลาเนี้ยมันก็จะกำเริบ
เจ้า
ก็จะทำให้หายใจไม่ออกนะครับเนาะคราวนี้มีอะไรต่อมีเรื่องของผิวหนังด้วย บางทีถ้าฝุ่นเยอะๆมันอาจจะเรื่องของระคายเคืองคัน
เจ้า
คันผิวหนังคันตา ครับ รวมถึงถ้าระยะยาว ระยะยาวก็จะมีเรื่องของมะเร็งปอด ครับ
ถ้าสูด
ระยะที่ ไม่ถึงกับเร็วมากนัก แต่ก็มีผลก็คือปอดอักเสบด้วย
เจ้า
ครับดังนั้นองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็จะมีโรคที่เขาเรียกว่าสัมพันธ์กับ air pollution เนาะก็คืออะไรบ้างก็คือหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ ปอดอักเสบ มะเร็งปอดนะครับ อันนี้ที่สัมพันธ์ครับ
เจ้า
แต่ของประเทศไทยเราเพิ่มเรื่องของผิวหนังกับตาด้วย เพราะว่ามันเวลาฝุ่นเยอะๆเราก็รู้สึกเนาะ
เจ้า
แม่นเจ้าอันนี้เพราะอันนี้นี่ก็เป็นภูมิแพ้อะค่ะแล้วเวลาเจอฝุ่นเยอะๆ
ครับ ครับ
คือจะแสบตาคันตา แล้วก็จะมีแบบเหมือนผื่นขึ้นเล็กน้อยอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็แสบคอ
ครับ
แม่กลุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องเลี่ยงเนี่ยเจ้า
ครับ
ต้องระมัดระวังพิเศษในกลุ่มไหนของเจ้า
เป็นพิเศษกลุ่มไหนเจ้า
ครับก็คือว่ากลุ่มที่มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะครับเนาะกลุ่มเด็กเล็ก กลุ่มคนสูงอายุนะครับหรือว่ากลุ่มคนที่มีเป็นหอบหืดอยู่แล้ว หรือว่าเป็น ปอดอุดกั้นเรื้อรังอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือถ้าแน่นอนพอเขาไปสูดฝุ่นปุ๊บเขากำเริบแน่นอน
เจ้า
ครับเวลากำเริบทีนึงเขาก็จะรู้สึกไม่สบายเขาหายใจไม่ออกเขาก็ต้องไปห้องฉุกเฉิน ซึ่งมันก็ ผมคิดว่าคนที่เป็นคงจะไม่รู้สึก หมายว่าคงจะรู้สึกที่ไม่สนุกแน่นอนที่อยู่ๆก็หายใจไม่ออกนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ ครับ
เจ้า และทีนี้เราจะต้องป้องกันตัวอย่างใดเจ้าคุณหมอเจ้า
ครับ ก็คือ เริ่มจากหน้ากากก่อนนะครับเนาะ
เจ้าเอาสิ่งที่มันง่ายที่สุดที่เราจะสามารถป้องกันตัวเก่าได้
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้เราบ่สามารถจะไปบ่ฮื้อเปิ้นเผา
ครับ
หรือว่าย้างบ่ฮื้อมี PM 2.5ได้เอาป้องกันตัวเก่าเจ้าคุณหมอ
ครับ ครับ เพราะบางทีอาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยเนาะ
อ๋อข้ามมาเพราะอากาศเราใจร่วมกันทั่วโลกเนาะ
ใช่ ใช่ บางทีอาจจะเผาตรงพม่า
เจ้า
ก็เข้ามาเชียงใหม่ได้เนาะ
เออ
ครับเผาทางลาวก็เข้ามาน่านได้
เจ้า
ครับมันยากเหมือนกัน
เจ้า
ห้ามเผานี่เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับครับ
เจ้าเพราะฉะนั้นต้องป้องกันตัวเก่า
ครับอ่ะคราวนี้ผมจะให้มาดูหน้ากากหน่อยนะครับเนาะ
เจ้าเดี๋ยวคุณกล้องได้จับภาพหน่อยนะเจ้า
ครับ หน้ากากที่เราใช้ทั่วไปแล้วก็มีอยู่เรียกว่าสามประเภทแล้วกันเนาะ
เจ้า
อันนี้หน้ากากผ้านะครับ
หน้ากากผ้าทำมาจากผ้าฝ้าย
ครับ ครับ
ผ้ามัสลินผ้าอย่างต่างๆ
ผ้ามัสลินหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าซื้อ อันนี้ผมก็ซื้อสำเร็จ
เจ้า
โอเค อันนี้โดยทฤษฎีนะครับ ก็หน้ากากผ้าเขาว่ากันได้
คุณหมอกำตึงกำเจ้า คุณหมอเจ้า อันนี้คือหน้ากากผ้า
10 ไมครอนขึ้นไป
อันนี้ 10 ไมครอน
ก็ขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อ เจ้า
นี่หน้ากากผ้าเนาะ
ต่อไปเจ้า
หน้ากากอนามัย
หน้ากากทางการแพทย์ เปิ้นว่าอั้นนะเจ้า
หน้ากากอนามัยที่ซื้อเซเว่นก็ได้
เจ้า
อันนี้ทฤษฎีแล้วประมาณ 5 ไมครอน
5 ไมครอน
ก็ยัง
ตะกี้ 10 อันนี้ 5
คราวนี้อันนี้จะแพงหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ร้านขายยามี แต่ว่าก็ยากอยู่เพราะว่าราคามันแพงนะครับเนาะ ก็คือเรียกว่าหน้ากาก N95
N95
ครับ N95 นี่ก็คือว่ามันกันได้ 0.3 ไมครอน
0.3
เล็กกว่า PM 2.5 ไหม เล็กกว่าเนาะ 2.5 อันนี้ 0.3
อ๋อ
กันอนุภาค 0.3 ไมครอนได้ 95%
เจ้า
มันก็เลยเป็นที่ตัวเลขของ 95 ตรงนั้นครับ อันนี้กันได้ อันนี้กันฝุ่น PM 2.5 ได้ เพราะว่ามันกันได้ถึงเล็กกว่า 0.3 ไมครอนนะครับ
แล้วเฮาควรจะใส่ N95 ในต๋อนใดเจ้าคุณหมอ
ก็คือ
นั่งอยู่บ้านบ่ได้ ก็ว่าต้องออกตังนอกหรืออย่างใดเจ้า หรือต้องใส่ตลอดเวลา
เอาเป็นว่ากลุ่มเสี่ยงก่อนแล้วกัน เพราะว่าราคามันแพงเนาะ
อ๋อ สำหรับกลุ่มเสี่ยง
เพราะว่ามันอันนึงก็เข้าใจว่าประมาณ 30 กว่าบาท
เจ้า
ครับ เวลาใส่ก็ใส่
คุณหมอใส่หื้อผ่อตวย สาธิตหื้อผ่อตวยนะเจ้า
เอา
เอาสาย
สายล่าง
สายตังลุ่ม ครับ มันมีสายลุ่มกับสายบนนะคุณหมอเนาะเจ้า
ครับ ใช่
สองสายนะเจ้า
ครับ ก็
คือเอามือตุ้มไว้ตี้
เอานี้จับก่อนเนาะ เอาสายล่าง เอาสายล่าง อันนี้อย่างเงี้ยครับ สายล่างก็ต้องเอาล่างหูนะครับเนาะ
ล่างหู
สายบน
สายบนมันก้องหน่อย
เดี๋ยวเอา
<laughs> สายบนมันก้องหน่อย
สายบนอยู่บนหูอย่างเงี้ยครับ
เจ้า
จะเห็นได้ว่า
แล้วก็ คุณหมอหันตังข้างหื้อกล้องหน่อยเจ้า
สายล่างอยู่ล่างหู
จะหันนะ สายล่างจะอยู่ตังลุ่ม
ตังลุ่ม
สายบนนี่จะอยู่บนหูนะเจ้า คุณหมอเจ้า
คราวนี้เวลาเราใช้เราก็ต้องบีบให้มันแน่น
เพราะว่ามันจะมีเหมือน
รอยรั่ว ไม่งั้นใส่ไม่มีประโยชน์
อ๋อ ห้ามหื้อมีรอยรั่ว
ครับ
รูหรือว่ารูด้านข้างออกมานะเจ้า หื้อใส่หื้อชิดกับ
ครับ เวลาลองหายใจดู ถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีลมรั่ว นี่คือถือว่าใช้ได้ละ ครับ ครับ
อันนี้คือกลุ่มเสี่ยงควรต้องใจ๊
ใช่ ใช่
กรณีที่ออกนอกบ้าน
ครับ ใช่ อันนี้กันโควิดได้ด้วย กันได้หลายอย่าง
กันได้หลายอย่างนะเจ้า
ครับ
ที่วิธีการถอดก็คือถอดสายตังลุ่มออกก่อน เอามือตุ้ม ตุ้มอันตรงที่หน้ากากไว้นะเจ้า ครับ แล้วก็ถอดตังลุ่มออกนะเจ้า
ครับ
แล้วก็ถอดตังบน
ครับ
อ๋อ เป๋นจาอี้ กู้เตื้อข้าเจ้า
แต่คราวนี้เวลาใส่ เวลาถอดนี่ต้องล้างมือทุกครั้งนะครับเนาะ
ต้องล้างมือทุกครั้ง
เพราะว่าเราไปจับในสิ่งที่สกปรก
เพราะว่ามันกอง
มันกองมาแล้ว มันอยู่ตรงข้างหน้านะครับ
เจ้า โอ้
คราวนี้ก็ คราวนี้ถ้าเนื่องจากแพงเนาะ เราจะใส่นี้ก็ยังดีกว่าไม่ใส่นะครับ ครับ อันนี้อย่างน้อยมันก็กันอนุภาค 5 ไมครอนที่ใหญ่ๆ ก็กันได้ อีกอย่างหนึ่งก็มันอย่างน้อยมันก็ลดปริมาณฝุ่นที่จะเข้าตัวเราละ
เข้าโดยตรงเจ้า
ครับ เพราะว่าผมก็เข้าใจนะว่าถ้าซื้อ30 บาทอย่างนี้ทุกวัน ก็จนกันพอดี
เจ้าแม่นเจ้าเอาจำเป็นแต่เนาะเจ้า
ครับ ครับเวลาออกนอกบ้าน
เจ้าต้องใส่สองจันกับเจ้าถ้าเกิดเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะเจ้าคุณหมอเจ้า
ครับ จริงๆชั้นเดียวก็ได้ครับ
จันเดียวก็ได้แล้วเนาะ
ชั้นเดียวก็ได้ครับ
แล้วต้องอุดให้แน่นก่อนตั้งข้างเนี่ย
แต่พยายาม ต้องจริงๆก็ต้อง ตรงนี้มันจะมีรอยรั่วอยู่เยอะแล้วแล้วก็แค่ตรงหูดังก็พอละ
เจ้า อ๋อ
แล้วก็ข้างล่างให้
ให้มัน
คุมคาง
ให้คุมอีกนะคะ
คุมกลางเฮาเหี่ย
ครับก็ใช้ได้ละ
นะเจ้า แล้วเครื่องฟอกอากาศนี่จำเป็นในทุกบ้านกับเจ้าคุณหมอเจ้า
ถ้ามีกำลังทรัพย์ซื้อได้ดี
เจ้า
ครับก็คือ บ้านเนาะสมมุติถ้าเราติดเครื่อง เป็นห้องปรับอากาศครับปิดกระจกอะไรแน่นแล้วแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ยดี
เจ้า เจ้า
ครับถ้ามีกำลังทรัพย์ดีมากครับอืม
เจ้ามาเดี๋ยวมันมีแผ่นที่กรองฝุ่นที่เขาไปเอาไปติดตั้งหน้าต่าง
อืม ครับ ครับ
นะเจ้าแล้วก็อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ครับถ้าเป็น HEPA filter มันก็
เจ้า HEPA filter
อันนั้นมันเล็กกว่า 2.5 อีก
โอ
อ้
ก็ซ้ำดี
ได้ครับ
ืม
เอาอันอาจจะต้องใจในช่วงนี้คือเอาติดไว้ตรงที่หน้าต่างนี่นะ
อืม ครับอืม
แล้วก็เวลาลมเข้าตรงนี้มันก็จะได้กรองมาระดับหนึ่งนะเจ้า
ครับอืม
นะเจ้าแต่ส่วนนี้อยากให้คุณหมอได้บอกถึงคุณผู้ชมเจ้า
อืม ครับ
ในการป้องกันตัวเก่าย้ำในเรื่องนี้นักๆเจ้าคุณหมอเจ้า
ครับคราวนี้ก็คืออยากให้เฝ้าระวังเนาะจริงๆมีเว็บไซต์ Air4 Thai ก็มีนะครับหรือว่าของมชก็จะเป็นเรื่องของCMU CCDC นะครับ search Google ก็ได้
เจ้า
ครับอันนี้ถ้าเป็นของ Air4 Thai เนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง
อ๋อ
ก็จะมีสีเตือนภัยเนาะสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีแดงอะไรเนี่ยพอถ้าเกิดเกินสีส้มนี้ควรระวังตัวละ
เจ้า
สีส้มนี่เริ่มไม่ดีละมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เจ้า
ครับคราวนี้ถ้าเป็นของค่ายมชค่ายมชนี่จะ เรียกว่า Dust Boy เนาะเขาก็จะตั้งเครื่องนี้ไปตามที่ต่างๆจะมีเซ็นเซอร์ละเอียดกว่า
เจ้า
เพราะว่าของ
อืม
Air4 Thai เนี่ยจะเป็นของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยก็จะเป็นเครื่องใหญ่ จะมีตั้งยุพราชตั้งที่ศาลากลางอาจจะไม่ตั้งได้ทุกครอบคลุมทุกพื้นที่ครับ
เจ้า อืม เจ้า
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น Dust Boy เนี่ยเราจะเห็นรพสตอาจจะตั้ง คราวนี้เราก็ดูพื้นที่เราว่าเราใกล้ไหน เราใกล้ไหนเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะสมมุติว่า
อืม
หางดง โรงพยาบาลหางดงสมมติผมบ้านผมอยู่หางดงเนี่ยนะผมก็ดูโรงพยาบาลหางดงเนี่ยก็สมมติโอ้หางดงสีแดงเนี่ยก็ต้องระวังตัวแล้วโดยเฉพาะกลุ่มที่เสี่ยงสูงเนาะโรคประจำตัวสูงอายุเด็กเล็กครับ
เจ้า เจ้า เจ้าอันนี้ก็จ้องดูเหมือนกันเจ้าคุณหมอเจ้าคุณผู้ชมเจ้าอย่างที่บอกไปว่าตัง
อืม ครับ
NBT North ของเราในเพจเราก็จะมีการอัปเดต ค่าฝุ่นในแต่ละวันให้ได้พอตัวจากแอป
ครับ
Air for Thai
อ๋อ Air4 Thai ของ
เนาะ
กรมควบคุมมลพิษครับได้อยู่ครับได้
ได้อยู่เหมือนกันนะเจ้าคุณหมอ จะได้กระจายรู้ว่าสภาพโดยรวมเป็นจะได้พองนะเจ้าไปพอกันได้นะเจ้าคุณผู้ชมเจ้า
ครับ แต่ว่าอาจจะเซ็นเซอร์อาจจะไม่ได้
ละเอียดเต้า
ละเอียดเต้าเพราะ
อ๋อ
Dust Boy เป็นเครื่อง
Dutch Boy
ติดตาม รพสตอะไรครับ
เจ้าคือในชุมชนเลยระดับตำบลเลยระดับพื้นที่เลยนะเจ้าเจ้า
ละเอียดระดับตำบล ครับ ครับบางตำบลอาจจะมีหลายเครื่องด้วยซ้ำ
เจ้า
ครับ
เจ้าก็ต้องป้องกันตัวเก่าไว้อย่างที่คุณหมอบอกเนาะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะเจ้าที่มาอู้จ๋าในรายการเจ้าหน้าที่ภาคเหนือในการป้องกันตัวเก่าคือ
ครับ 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 ครับ
ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจาก
ครับ
PM 2.5 วันนี้ขอบพระคุณเจ้าคุณหมอ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
เจ้า
เจ้า
ขอบคุณครับ เสียดายครับเวลานิดเดียวไปหน่อยเนาะเนาะ
เวลาน้อยเดี๋ยวเตือนหน้าเชิญคุณหมอมาแหมเตือเพราะว่าระยะการต้องป้องกันเนี่ยมันแหมเมินอยู่
แพเมินอยู่
รวมถึงจะได้ทำสถิติอย่างคุณหมอทำหลายอย่างตัวเองนะเจ้าเดี๋ยวจะยั้งกันสักกำหนึ่งเจ้าช่วงหน้าค่ะจะไปเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วจะได้โทรศัพท์พูดคุยกับท่านสวที่มาลงพื้นที่จังหวัดน่านตัวเองนะเจ้า
ครับ ครับ นะครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ